น้องมิวรู้ทำอะไร น้องมิว นี่ห้องใครหนูรู้ไหมนี่ห้องใคร สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ดูหนูมิวนะคะ เขาทำอะไรของเขาเนี่ย ทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดมือนะคะ ธรรมชาติของหนูมิวนะคะ หนูเป็นแมวหรือหนูเป็นหมู ให้ดูหนูมิวนะคะ เราก็จะทำงานไปนะคะ เพื่อนๆก็ดูหนูมิวเด้อนะคะ นี่ก็แมววาสนาดีนะคะนะเหลือตายนะคะเนี่ย น้องมิวทำอะไร มิว miumiu ไม่สนใจเราเลยนะ มิว สวัสดีแม่แม่ป้าป้าก็รู้ มิว ไม่สนใจเลยนะ มิวบี มิวบี ไม่สนใจเราเลย กินอิ่มแล้วไม่สนใจเราเลยเนาะ มิวบี มิวบี อ้ำอ้ำอ้ำ มิวบีอ้ำอ้ำอ้ำ ยิ้มยิ้ม อ้ำอ้ำอ้ำ เฮ้ย หนูง่วงนอนใช่ไหมเมื่อคืนไม่หลับไม่นอน แล้วหนูก็อ้วกหรอกเลียแข็งเลียมือเลียเท้านะคะเลียขนนะคะเดี๋ยวก็ติดคอนะคะขนเบี้ยในลำคอนะคะเขาจะอ้วกนะคะ ไหว ไม่สนใจแล้วค่ะจะนอนแล้วนะคะ ก็จบคลิป จบ ไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะคะช่วยเป็นกำลังใจหนูมิวด้วยนะคะนานๆเขาจะออกกล้องนะคะ กินอิ่มแล้วไม่สนใจนะคะจะอ้ำอ้ำกี่อ้ำเขาก็ไม่สนใจนะคะเขารู้ว่าเวลากินนะคะ เวลากินไม่ใช่เวลานี้อย่ามาหลอกกันเลยนะคะเขาฉลาดกว่าโยบนะคะหลอกเขาไม่ได้นะคะ ใช่ไหมรู้ฉลาดกว่าโยบใช่ไหม มาหลอกอะไรตอนนี้อ้ำอ้ำเพิ่งกินเสร็จใช่ไหมเนาะใช่ไหมหนูมิว จะนอนแล้วนะคะตาเขาจะนอนแล้วนะคะง่วงค่ะง่วงนะคะหนูไม่ง่วงแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะเรียกเขาเอาไว้เขาก็จะนอนนะคะ นอนเถอะนอนเถอะไม่รบกวนหนูแล้วนะคะ นอนนอน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ ให้ดูเขาหลับนะคะจะหลับแล้วนะคะตาเขาจะหลับแล้วนะคะ เขาจะนอนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ